بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ เรา ทุกคนนะครับเป็นลูกของ คุณพ่อคุณแม่ของเรา คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยโดยเฉพาะยิ่งคุณแม่นั้นได้โอบอุ้มและอุ้มท้องเรามาลำบากลำบนดูแลเรา นะครับเราควรที่จะทำความดีกับท่าน โดยเฉพาะอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวย้ำไว้ในคัมภีร์แห่งพระองค์ที่บอกว่าวะกฎอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียาฮูวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะ อัลลอฮฺได้กำหนดให้พวกเจ้าเนี่ยอย่าได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺ นะกราบไหว้อัลลอฮฺองค์เดียวนะห้ามตั้งภาคีต่อพระองค์ วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำความดีกับท่าน ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านเราก็ต้องทำความดีกับท่านนะ ทำตามคำสั่งของท่านนะช่วยเหลืองานของท่านถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็ช่วยเหลืองานบ้านของท่าน ทำกับข้าวให้ท่านโตขึ้นมาหุงข้าวให้ท่านกินนะโตขึ้นมา ทำกับข้าวนะให้กับท่านกิน ต่อไปเวลามีงานมีการทำเดือนหนึ่งก็ต้องเอาเงินมาให้กับพ่อกับแม่นะครับเดือนละ500 1,000อะไรก็แล้วแต่ก็ยังดี แต่ถ้าเกิดต่อไปพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วจะทำอะไรให้กับท่าน นะครับ สิ่งหนึ่งประการที่เราสามารถจะทำให้กับท่านได้ก็คือการซอดาเกาะห์ การบริจาคทานแทนท่านนะครับ ท่านอิหมัมนะวะวีรอฮิมะฮุมุลลอฮ์นะครับท่านอิหมัมนะวะวีได้กล่าวว่ามันอารอดบิรรัลวาลิดัยฮิฟัลยะตะซัดดัก ใครก็ตามที่ต้องการที่จะทำดีกับพ่อแม่เนี่ยทำดีกับพ่อแม่โดยเฉพาะยิ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทำไงดี ฟันยะตะซัดดักต้องทำการซอดาเกาะห์อันฮูมาแทนท่านทั้งสอง นะวันนี้ไปเจอเด็กกำพร้าเด็กยากจนหยิบเงินให้ไป100ฉันทำซอดาเกาะห์แทนพ่อแทนแม่ของฉันนี่เห็นไหมครับ เรามี มาข่าวว่าโรงเรียนนั้นมัสยิดนี้กำลังก่อสร้างฉันทำวะกัฟให้กับแทนพ่อแทนแม่ของฉันสร้างโรงเรียนหลังนี้100บาทสร้างมัสยิดหลังนี้100บาท ท่านอิหม่ามนะวะวีบอกฟะอินนัสซอดะกะตะตะซิลุอิลัลมัยยิตนะครับผลบุญการซอดาเกาะห์เนี่ยจะไปถึงพ่อถึงแม่ของเรานะ วายันตะฟิอุบิฮาแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเขา นะบิลาคีลาเฟนโดยกับไม่มีการขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแสดงว่าไอ้สิ่งที่เราซอดาเกาะห์ไปเนี่ยเราซอดาเกาะห์ เราทำวะกัฟยาริยะแทนพ่อแม่เรามันเป็นประโยชน์กับพ่อแม่ของเรา พี่น้องที่รักนึกนะครับในอาลัมบารซักเป็นช่วงที่ลำบากลำบนมากที่สุดถ้าเราไม่มีอามันคุณงามความดี พ่อแม่ของเราก็เช่นเดียวกันถ้ามีอามันคุณงามความดีน้อยก็ลำบาก นะก็รอเรานี่แหละนะที่จะช่วยเหลือ ด้วยกับการอะไรดูอา ร็อบบิฟิรลีวะลิวาลิดัยโอพระเจ้าโปรดอภัยโทษให้กับคุณพ่อคุณแม่ของฉันด้วย ฉันซอดาเกาะห์แทนพ่อแม่ฉัน100บาทฉันทางมัสยิดแทนพ่อแม่ของฉัน100บาทฉันบริจาคเอาเงินซอดาเกาะห์ให้กับเด็กกำพร้าเด็กเรียนศาสนาเด็กเรียน กุรอานนะครับแทนพ่อแม่ของฉันเหล่านี้เป็นประโยชน์กับพ่อแม่ของเราทั้งสิ้น แต่เมื่อเราทำอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าเราเป็นคนดีทำดีกับพ่อแม่อัลลอฮฺตะอาลาก็ รักเราดูแลเราอินชาอัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมพ่อลืมแม่นะครับพ่อแม่ตายไปดูอานะครับให้กับท่าน แล้วก็ทำซอดาเกาะห์แทนกับท่านนะครับเหมือนมีหะดีษอยู่หะดีษหนึ่งนะครับ ซอฮาบะห์บอกว่า ฉันจะทำการ ทำบ่อน้ำขุดบ่อน้ำแทนพ่อแม่ของฉันจะได้หรือไม่นะครับท่านนบีบอก จงทำเถิดนะครับทำได้ก็ขอให้พวกเรานั้นรักพ่อรักแม่นะตลอดไปแล้วก็ดูแลพ่อแม่ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปก็ตาม ด้วยการทำซอดาเกาะห์แทนท่านวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์